ครับ สวัสดีครับ อยู่กับหน้าสวนสปาฟาร์มครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็จะพามาดูวิธีการใช้งานนะครับ ระบบปั๊ม อัตโนมัติในสวนของเรานะครับ อันนี้เราก็เป็นระบบที่เราเซตไว้กับให้กับลูกค้านะครับใน การใช้งานกับโรงเรือนนะครับ ที่ปลูกผักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรือนขนาดหกคูณยี่สิบหรือแปดคูณยี่สิบนะครับ ต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้ระบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นโรงเรือนที่มีจำนวนมากนะครับ ก็ควรจะขยับเป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราติดตั้งให้กับลูกค้าก็จะมีปั๊มน้ำนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วหนึ่งแรงนะครับ แล้วก็ชุดจ่ายน้ำอัตโนมัติหรือ solenoid valve นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องควบคุมนะครับ กล่องควบคุมไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็นสองโซนนะครับสองโซนนะครับ อุปกรณ์ข้างในก็จะมี timer นะครับ ที่ควบคุมการจ่ายน้ำนะครับ ควบคุมการจ่ายน้ำอันนี้สามารถรองรับการจ่ายน้ำได้ อ่าสอง สองโซนนะครับ แต่อันนี้ก็คือเรา อ่าต่อให้กับลูกค้าหนึ่งโซนนะครับ เพราะว่าใช้กับโรงเรือนหนึ่งจุดนะครับ สำหรับตัว timer นี้นะครับ เราก็ สามารถเซต ตั้งค่าการทำงานได้ สิบหก ครั้งนะครับ ต่อวันนะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าการทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น การควบคุมด้วยมือนะครับ อันนี้เราก็ปิดมา manual อย่างนี้นะครับ ระบบสปริงเกอร์ข้างใน ก็ทำงานนะครับ ระบบสปริงเกอร์ข้างในก็ทำงานตามปกตินะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานแบบ manual นะครับ อันนี้ก็คือปิด ปิดปั๊มก็คือตัดนะครับ ปั๊มแล้วก็เซตเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไอ้บิดมาตรงตำแหน่ง auto อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเซต อ่า timer ตัวนี้นะครับ ตั้งค่าเวลาที่เราต้องการให้เขาทำงานนะครับสำหรับอันนี้เราก็เซตค่าให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับ ยกตัวอย่างก็คือถ้าเราต้องการให้เขาทำงานช่วงเวลาเช้า แล้วก็เซตให้เขานะครับ รอบแรกก็หกโมงตัดตอนหกโมงหนึ่ง สองนาทีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เช้าสายบ่ายเที่ยงได้หมดนะครับ แล้วก็บิดมาตำแหน่ง auto แล้วก็อย่าลืมเซตอันนี้ให้เป็นตำแหน่ง auto ด้วยนะครับ นี่แบบนี้ครับขึ้นสัญลักษณ์ auto ก็สามารถเปิดใช้งานได้ เราก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้นะครับ ก็ให้น้ำระบบน้ำเขาทำงานไป ถ้าเราไม่ใช้งานแล้วก็บิดมาตำแหน่ง off แค่นี้เองนะครับ ครับ แล้วก็ส่วนที่เราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวฝักบัว หนึ่งพัน รูนี้นะครับ ตัวนี้เราก็มีการติดตั้งไว้ข้างนอกนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเราจะ ลูกค้าสามารถจะให้เราติดตั้งไว้ข้างในโรงเรือนนะครับ หรือติดตั้งไว้ข้างนอกนี้ก็ได้สำหรับ อ่าสำหรับที่นี่นะครับ เราติดตั้งไว้ข้างนอกสำหรับการใช้ภาคสนามทั่วไป เพราะว่าสายยางที่ อ่าใส่ไว้นี่คือ สามสิบ เมตรนะครับ สายยาง ห้าทับแปด เอ้ย สามทับสี่ นะครับ น้ำวิ่งเต็มที่แล้วก็สามารถเดินรดน้ำอ่าผักสวนครัวในบ้านได้รดน้ำในโรงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการทำงาน นี่ครับน้ำเขา smooth นะครับ รดผักสบายนะครับ ปิดก๊อกปุ๊บปั๊มตัดนะครับ อ่าถ้าเราเดินลากสายยางไปไกลแล้วต้องการปิดแล้วก็สามารถปิดที่หัว วาล์วได้นะครับ นี่นะครับ ปิดในนี้แต่ไม่แนะนำให้ทำบ่อยนะครับเพราะว่าสายยางเขาตึงนะครับเพราะว่าปั๊มของเรามันแรง นะครับ นี่นะครับถ้าใช้งานเสร็จแล้วก็แนะนำให้เปิด อ่าน้ำออกทิ้งจากสายยางนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งาน นะครับ ครับสำหรับอ่า อ่าตัวโรงปั๊มของเรานะครับก็จะมีแท้ง หนึ่งพัน ลิตรนะครับที่กักเก็บน้ำไว้นะครับสำหรับ พื้นที่นี้นะครับหลักๆเราก็จะใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับดูดเข้ามานะครับแล้วก็ผ่านระบบกรองแล้วก็ นำไปใช้ต่อได้เลยนะครับแต่เราก็คิดเผื่อไว้นะครับเพราะว่า เผื่อเวลาน้ำฝนตกแล้วน้ำธรรมชาติเขา ขุ่นนะครับแล้วก็ดูดน้ำใสเก็บมาพักไว้ในแท้งพันลิตรสำหรับที่จะนำไปใช้นะครับถ้าเราจะใช้น้ำใสแล้วก็เปิดน้ำจากแท้งมาแล้วก็ปิดน้ำจากธรรมชาตินะครับ ก็สามารถเปิด ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้ในสถานการณ์ปกติเราก็สามารถ เปิดน้ำนี้นะครับ สูบจากน้ำธรรมชาติมานะครับน้ำใสจากธรรมชาติขึ้นมาพักไว้ในแท้งเป็นน้ำสำรองไว้ใช้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าบ้านของลูกค้านะครับมีการต่อระบบน้ำในบ้านเรียบร้อยหมดแล้วนะครับหรือต่อน้ำประปามาใช้ก็สามารถ ต่อน้ำเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับเข้าแท้งตรงนี้ได้เลยข้างในมีลูกลอยครับถ้าน้ำเต็มแท้งก็คือระบบก็ตัดได้เหมือนกันนะครับ ก็จะต่อร่วมเป็นสองระบบก็ได้นะครับเราคิดเผื่อไว้ให้สำหรับการใช้งานแบบ ค่อนข้างที่จะครอบคลุมหมดแล้วนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ แล้วก็การเดินท่อของเรานะครับท่อเมนทั้งหมดเราใช้เป็นท่อหนึ่งนิ้วเต็มกำลังที่ปั๊มการทำงานนะครับทำให้การใช้น้ำเป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ ต้องการนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับอันนี้ท่อไฟนะครับท่อไฟเราก็เดินให้นะครับมีฉนวนหุ้มกันน้ำส่วนตอนนี้ก็คือระบบไฟที่บ้านยังไม่เสร็จนะครับอันนี้เราก็เดินรอยไว้สำหรับรอให้ ช่างไฟบ้านเขามาเดินต่อนะครับ ทำงานสองแปลงนะครับปิดแปลงที่สาม ทำงานหนึ่งแปลงนะครับ ปิดแปลงที่สองกับแปลงที่สาม เปิดแปลงที่สอง เปิดแปลงที่สาม ประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ